มีสาเหตุ ความไม่พอใจ ระหว่าง นามสมมุติว่าหญิงเนี่ยนะฮะคุณคุณคุณหญิงนะฮะ แล้วก็ได้แต่เพียงบอกว่า ให้ ผู้ที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องเหล่านี้ ได้ไป สั่งสอน แค่นั้นนะฮะ แต่อย่างอื่นเนี่ยก็ยัง ยังไม่ได้ พูดถึงรายละเอียด อื่นๆ ก็ขอเวลาให้เราสอบสวนก่อนแล้วกันนั่นคือเราก็รับฟังเขาไว้ นะครับซึ่งจะ ข้อเท็จจริงเป็นประการใดก็ ขออนุญาตว่า
ศพไม่เจอ
ให้เวลาเรา ทำการสอบสวนรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมอีกนิดนึง ที่จริงจะไม่พูดตรงตรงนี้แล้วก็แต่ถามมาก็พูดให้ฟังได้แค่ประมาณนี้ นะครับ
แล้วสาเหตุจูงใจนี้ตกลงว่าชี้ชัดหรือยังคะ
ก็ เท่าที่น้องรู้กันนะฮะก็คงประมาณนั้นแต่ต้องขอเวลาตรวจสอบให้ชัดเจนอีกทีนึง
ยังไม่มีประเด็นอื่นเพิ่มเข้ามาใช่ไหมคะ
อย่างครับ
แล้วเออ ผู้ต้องหาคนที่พามาสอบปากคำในวันนี้ค่ะเขาเป็นใครมีความสำคัญยังไงคะ
ขออนุญาตยังไม่เปิดเผย
เป็นทหารหรือเปล่าคะ
ในข้อเท็จจริงยังไม่ใช่ฮะ
เป็นพลเรือน
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฮะ
เป็นคนที่ถูกออกหมายจับใช่ไหมคะ
ครับ
ชื่อนิวัฒน์ปะครับ
อะไรนะ
ใช่คนชื่อชื่อนิวัฒน์ปะครับ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้เราสอบไปมีข้อมูลนะ ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วหรือยังแล้วศพอยู่ที่ไหน
ขออนุญาตยังไม่ยืนยันนะ เอาแค่นี้ก่อนเนาะที่จริงเห็นใจพวกเรา เพราะว่าอยู่แล้วว่าเนี่ยทำให้พี่ทำงานยากขึ้นบางครั้งบางคำถามนะ พี่เนี่ยถ้าเรื่องไหนที่ให้น้องๆได้นะ พี่ก็ยินดีเลยแต่บางเรื่องเนี่ย เราต้องเข้าใจกันนะว่าเนี่ยทำให้พี่ทำงานยากขึ้น ยากขึ้นจริงๆเลยเนี่ยไม่นั้นเราก็ได้ตัวหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เลยกระจัดกระจายกัน นั้นเราต้องทำงานแข่งกับเวลาเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ นี่เห็นใจไหมนะที่จริงจะไม่จะต้องขอ
เราก็ดำเนินการตาม ที่ท่านผบแจ้งอยู่แล้วไม่มีการ อะไรทั้งนั้น ตามกฎหมาย
ท่านผบตรก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าให้ดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน ไม่มีการปกป้อง เพราะว่าเราเราต้องแยกระหว่างคนดีกับคนไม่ดีนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นระบบกล่าวหาอยู่ ก็ต้องให้โอกาส ทุกๆคน ทุกคนก็ยังถือว่ายังยังต้อง พิสูจน์ในกระบวนการชั้นศาล จะผิดจะถูกผมยืนยันนะฮะว่าเราไม่ปกป้อง แล้วเราก็ มีมาตรฐานในการทำงานเราเหมือนน้องๆอยู่ด้วยกันก็คงจะรู้ นะครับขอบคุณแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้
พี่สันช่วยสรุปอีกทีได้ไหมคะว่า สองก็คือ ไม่นับทหารสองคนใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับ
คือหมายถึงว่ามีแค่เอ่อพันตำรวจเอกกับที่มาที่เป็นพลเรือนที่มาบชนวันนี้
ครับ
โอเคนะเดี๋ยวประชุมต่อก่อน
เนี่ยไม่งั้นได้ตัวแล้วเนี่ย
คนกลางวัน
พี่ก็ถามพวกนี้
เว้นบ่าย
เออน่ะ
พี่สันคะทหารสองคนนี่คือยังอยู่ที่กาเหรอยังไม่ได้ส่งให้เราหรือว่า
ก็เนี่ยไปออกข่าวออกข่าวอะไรก็จะอยู่อ่ะ
อ๋อ โอเคเอาเพราะว่าเรายังไม่ได้ส่ง หนูขออนุญาตนะถ้าเกิดว่าได้พลเรือนสองคนแล้วได้คนเดียว พลเรือนได้สอง
คนเดียว
เขาบอกประสงค์ที่การส่งที่ไหนบอกได้ไหมคะ
ได้ไหม
เขาบอกประสงค์ที่การ
เดี๋ยว ขออนุญาตยังไม่บอก
ห้านิด
เอาแค่นี้เนาะ
ศพไม่ถูก
ครับครับใช่ครับ